ชีวิตดูเหมือนมันยาวไกล แต่ถ้าคุณผ่านชีวิตมาสักช่วงหนึ่งแล้ว คุณจะรู้เลยว่าชีวิตนี้แสนสั้นนัก บ่อยครั้งที่เห็นผู้คนรอบตัวต่างพากันจากโลกนี้ไป ทยอยจากกันไปตามกาลเวลา โดยไม่มีทางรู้ล่วงหน้าเลย บางคนไม่มีแม้แต่คำบอกลา ทิ้งไว้เพียงความทรงจำให้คิดถึงเท่านั้น ถ้าวันนี้ยังมีกันและกัน ดีแค่ไหนแล้วที่ยังได้เห็นหน้ากัน ดีแค่ไหนแล้วที่ยังได้พูดคุยกันได้ ดีแค่ไหนแล้วที่ยังมีโอกาสห่วงใยกัน ดีแค่ไหนแล้วที่ยังได้อยู่เคียงข้างกัน ให้ความสำคัญกับสิ่งตรงหน้าบ้าง อย่าทุ่มเททุกอย่างไปกับอนาคตทั้งหมด มีความสุขระหว่างทางบ้าง สบายใจกับการใช้ชีวิตให้ได้ในทุกๆวัน เก็บเกี่ยวความเข้าใจจากทุกเรื่องราว ทุกชีวิตล้วนมีเวลาจำกัด ให้ความสำคัญให้ถูกเรื่องถูกเวลา เวลาผ่านแล้วผ่านเลย ต่อให้เสียดายมากแค่ไหน ก็ไม่มีวันย้อนเวลากลับไปได้อีกแล้ว